ประสบการณ์กรรมของผู้ปฏิบัติธรรม เปรตหลวงพ่อขำ จากหนังสือกฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติเล่มที่ 4 ต่อไปนี้จะชี้แจงเรื่องกฎแห่งกรรมว่าพระเป็นเปรตได้อย่างไร เมื่อพุทธศักราช 2517 อาตมาได้รับอาราธนาจากพระครูสุวัฒน์คณาภิบาล เจ้าคณะอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ให้ไปงานมหาพุทธาภิเษกเพื่อรวบรวมจตุปัจจัยสร้างอุโบสถ และปลุกเสกประชาชนที่วัดโพธาราม เมื่ออาตมาไปถึง มีคณาจารย์จากทางภาคเหนือ ภาคอีสาน นั่งกันอยู่หลายองค์ โยมคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้แน่ชัด บ้านอยู่เหนือวัดโพธาราม มีอาชีพทำนาทำไร่ยาสูบ อายุประมาณ 60 ปีเศษ ได้คุยถึงยารักษาโรคบ้า ว่ารักษามาแล้วหลายราย ทั้งสาวแก่แม่ม่ายหายทั้งนั้น เลือดทำพิษก็รักษาหาย วิกลจริตก็รักษาหาย อาตมานึกในใจ เดี๋ยวต้องขอจดจำตำราจากโยมคนนี้ให้ได้ พอเขาว่างแล้ว อาตมาเรียกโยมคนนี้มาคุย อาตมาถามว่า โยม ที่โยมคุยว่ารักษาโรคบ้าหายมาหลายคนแล้วนั้น โยมเป็นหมอหรือเปล่า เขาตอบว่า ผมไม่ได้เป็นหมอหรอกครับหลวงพ่อ แต่พ่อผมเป็นหมอโบราณ ผมเรียนจากพ่อไว้เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้รักษาใคร อาตมาถามว่า ทำไมโยมถึงมีชื่อเสียง รักษาโรคบ้าได้ โยมคนนั้นเล่าว่า ผมได้ตำราจากผีพระมาเข้าฝัน มีผีพระมาบอกยาแก้รักษาโรคบ้า เป็นพระจากจังหวัดสิงห์บุรี อาตมาขอจดตำรายา โยมบอกว่า ผมอยากให้จังเลย อยากให้ไปทานต่อ แต่นี่ยาผีพระบอกคงห้าม บอกไปแล้วคงไม่ขลัง ผมก็ถือคำโบราณอย่างนี้ ท่านอยากได้ ผมจะเล่าเรื่องถวายให้ฟัง อาตมาถามว่า โยมเคยไปจังหวัดสิงห์บุรีหรือเปล่า เขาตอบว่า ไม่เคยไปเลยครับหลวงพ่อ แล้วก็เล่าเรื่องความฝันดังนี้ วันหนึ่ง ไปเลี้ยงควายไปดูไร่ยาสูบ มีพระองค์หนึ่ง ร่างกายใหญ่โต ห่มผ้าขาดร่องแร่ง อายุประมาณ70 ปี เดินไปเดินมาก็มาแวะนั่งแล้วบอกว่า พ่อทิดเอ้ย หลวงพ่อหิวน้ำจังเลย ขอบิณฑบาตน้ำหน่อยได้ไหม ผมก็ไปตักน้ำมาถวาย ในขณะที่เลี้ยงควาย เมื่อถวายเสร็จแล้ว หลวงพ่อองค์นี้ก็นั่งคุย ผมถามว่า หลวงพ่ออยู่ที่ไหน มาทำไมที่นี่ครับ หลวงพ่อท่านตอบว่า พ่อทิดเอ้ย ที่มานี่น่ะ มาทวงหนี้เขานะ เขาขอยืมเงินมา1 ช่าง และอีก2 บ้านก็ยืมมา2 ช่าง ยืมแล้วไม่ให้ หลวงพ่อก็ต้องตามมาทวง ทวงแล้วก็ไม่ให้ด้วยนะ ไม่รู้หายไปไหน นี่ก็เดินวนเวียนอยู่แถวนี้มานานแล้ว มาทวงหนี้ ผมถามอีกว่า หลวงพ่อชื่ออะไรครับ หลวงพ่ออยู่ที่ไหน ท่านตอบว่า ชื่อหลวงพ่อขำ อยู่วัดเสาธงทอง บ้านแป้งไทย และก็เล่าต่อไปอีกว่า บ้านเกิดเมืองนอนหลวงพ่อ อยู่เยื้องวัดชลอน มีท่าควายใหญ่ อยู่เหนือวัดอัมพวัน ท่านบอกว่า ท่านเป็นพระนักเทศน์ ได้เงินทองมากมาย แต่ไม่ได้ทำบุญสุนทานแต่ประการใด มีญาติและเพื่อนมาขอกู้เงิน กู้มาแล้วก็อพยพมาทำไร่ยาสูบที่สุโขทัย อยู่ที่อำเภอนี้แหละ ผมจึงถามอีกว่า หลวงพ่ออยู่อย่างไรล่ะ ท่านตอบว่า หลวงพ่อตายมาแล้ว 50-60 ปี เนี่ยก็มาทวงหนี้เขาเนี่ยแหละ พ่อทิดเอ้ย หลวงพ่อเดินอยู่แถวนี้ ไม่มีใครลักษณะดีกว่าพ่อทิด พ่อทิดมีอัธยาศัยดี ใจบุญใจกุศล อุตส่าห์เอาน้ำให้หลวงพ่อฉันในวันนี้ เอาละเอาละ หลวงพ่อมีของดีจะให้ หลวงพ่อเป็นหมอรักษาโรคบ้าอยู่วัดเสาธงทอง พ่อทิดเอ้ย จดจำนะ จำเอาไว้นะ ยานี้มี32สิ่ง เป็นยาหม้อใหญ่ แก้โรคบ้า หลวงพ่อเคยรักษาโรคบ้ามา จำเอาไว้นะ หลวงพ่อไม่มีอะไรจะตอบแทน จำสูตรยานี้เอาไว้ โยมคนนี้ก็จดจำได้หมด เพราะเคยเป็นลูกมือของพ่อเขา ช่วยเก็บสมุนไพร เลยจำชื่อยาได้มากมาย ตื่นขึ้นมาก็จดยาไว้ทั้งหมด32สิ่ง เป็นยาที่ใช้ปีบต้ม ทานแล้วหายทุกราย อาตมาฟังแล้วก็ไม่น่าเชื่อ ต้องสืบสาวราวเรื่องดูก่อน หลวงพ่อท่านเล่าได้ถูกต้องเป็นตุเป็นตะ บอกว่า พ่อทิศเอ้ย เป็นเวรเป็นกรรมของหลวงพ่อเหลือเกินนะ ตอนหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง เป็นพระนักเทศน์ เป็นพระอุปัชฌาย์บวชนาคไม่พัก หลวงพ่อตายแล้ว เขาทำศพแล้ว 50-60 ปีผ่านไป หลวงพ่อยังต้องทวงหนี้เขา อดอยากเหลือเกิน วันนี้ทั้งวันไม่ได้ฉันข้าวเลย ไม่มีจะฉัน และหิวน้ำ น้ำลายยืด พ่อทิศก็ใจดี มีจิตเป็นกุศล อุตส่าห์เอาน้ำมาถวาย หลวงพ่อฉันหมดกาเลย พ่อทิศมีเงินแล้วก็ หมั่นทำบุญทำทานนะ อย่าไปให้ใครกู้อย่างนี้เลย อย่ามาเป็นเหมือนหลวงพ่อ และก็บอกต่อไปอีกว่า สมภารองค์ปัจจุบันยังรักษาโรคบ้านี้อยู่ ชื่ออาจารย์พวง โยมคนนี้ได้เล่าให้อาตมาฟัง แล้วก็ถามว่า หลวงพ่อจรัญครับ วัดอัมพวันอยู่ใกล้หลวงพ่อพวงไหม อาตมาตอบว่า อยู่ใกล้กัน อยู่ในเขตอำเภอพรหมบุรี โยมบอกว่า เอาละหลวงพ่อ ไปขอยากับหลวงพ่อพวงก็แล้วกัน ผมอยากจะจดให้เหลือเกิน แต่จดไปแล้วกลัวจะไม่ขลัง อาตมากลับมาจากงานพุทธาภิเษก แล้วก็ไปกราบเรียนหลวงพ่อพวง ท่านหัวเราะ บอกว่าจริง อาจารย์ของท่านเอง ขี้เหนียวที่สุด เก็บจนเก่าทั้งนั้น นมก็แข็ง ร่มก็ลุ่ย เสื่ออ่อนมีเป็นมัดๆ พอท่านมรณภาพแล้ว นำออกมาเปื่อยยุ่ยหมดเลย ร่มแต่ละคันผุหมด มีเงินทองมากมาย เขาเอาไปสร้างวัด สร้างศาลาจนถึงปัจจุบันนี้ หลวงพ่อพวงท่านยืนยันว่าเป็นความจริง ท่านจดยาให้ แต่อาตมาไม่ได้เอาไปรักษานะ ไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้รักษาใครเลย และได้ยาแก้เลือดลมไม่ดีด้วย หลวงพ่อพวงก็รักษาต่อเนื่องจากครูบาอาจารย์นั้นมา จนบัดนี้ หลวงพ่อพวงมรณภาพไปแล้ว อายุถึง 80 พรรษาเศษ อาตมายังไปงานพระราชทานเพลิงศพ เพราะอยู่ในเขตอำเภอพรหมบุรี อาตมาเป็นเจ้าคณะอำเภอจึงได้ยานี้มา แต่ไม่ได้ตั้งตัวเป็นหมอแต่ประการใด อาตมาได้ถามโยมที่อำเภอศรีสำโรงว่า โยมคุยกับท่านนานไหม เขาบอกว่า นาน ท่านบอกว่าสอนลูกสอนหลานนะ อย่าทำอย่างนี้เลย อย่าขี้เหนียว นี่แหละ หลวงพ่อลำบากเหลือเกิน บัดนี้ยังหาที่เกิดไม่ได้ ไปเที่ยวทวงหนี้เขา ทวงแล้วเขาก็ไม่ให้ ก็ตามทวงตลอดไป สบงจีวรขาดร่องแร่งมาอย่างนี้แหละ ที่วัดอัมพวันก็มีเรื่องหลวงตาเฟื่อง เดี๋ยวนี้ยังอยู่ด้วย ตอนบวชไม่ทำกิจวัตรอะไร ขนแต่ของวัดเข้าบ้าน ตายแล้วเป็นเปรตอยู่ที่วัดนี้ มีคนนับถือศาสนาอิสลามคนหนึ่ง นั่งทางในเก่ง ได้มาที่วัดนี้ ยังเห็นอยู่บนศาลา ขอชี้แจงให้โยมฟัง พระเป็นเปรตได้แน่ ที่เล่านี่เพื่อเป็นตัวอย่างของพระภิกษุสมัยนี้ อาตมาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะโยมคนที่ฝันไม่เคยมาสิงห์บุรีเลย ขอฝากญาติโยมไว้เพียงเท่านี้นะ นี่เป็นกฎแห่งกรรม ไม่จำเป็นต้องกล่าวว่าพระภิกษุเท่านั้น เป็นฆราวาสก็มี ขอพระสงฆ์องค์เจ้าไว้ อำนาจโลภะ อยากได้ไม่ทำบุญสุนทาน เลยต้องไปทวงหนี้เขา เวลาตายไม่นึกถึงอรหัง ไม่นึกถึงพุทโธ ไม่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตายไปวิญญาณออกจากร่าง ไปทวงหนี้เขาเรียกว่าเปรต เปรตวิสัยเป็นมา60 ปีแล้ว ตั้งแต่พุทธศักราช 2517 เป็นเวลา 16 ปีแล้ว ที่อาตมาไปนั่งมหาพุทธาภิเษกที่วัดโพธาราม จังหวัดสุโขทัย อันนี้เป็นตัวอย่างได้ อาตมาเกิดไม่ทันหลวงพ่อขำ โยมคนนั้นบอกต้องเชื่อ 100% เพราะว่าไม่เคยมาสิงห์บุรี และอาตมาได้บอกโยมไว้ว่า โยมผ่านมาแวะวัดอัมพวันหน่อย ในการต่อมา โยมคนนั้นก็พาลูกมาวัดนี้ หลายปีผ่านมาแล้ว มาบอกให้พาไปวัดเสาธงทอง อาตมาก็พาไป ตอนนั้นหลวงพ่อพวงยังไม่มรณภาพ ได้บอกกับหลวงพ่อพวงว่าฝันอย่างนี้จริง หลวงพ่อพวงถามว่า ยามีอะไรบ้าง ลองพูดให้ฟังสิ โยมผู้ที่ฝันได้รับยาไว้ก็บอกตำรับยา หลวงพ่อพวงบอกว่าถูกต้อง ไม่ขาด แต่ละสิ่งหนักเท่านั้นบาท ข้าวยาดำด้วย ข้าวฝักคูณ ใบมะกา นี่แหละ ทั้งหมดมี32สิ่ง หลวงพ่อพวงจึงให้ตำราอาตมาเป็นยาแก้รักษาโรคบ้า นับประสาอะไรกับโยมผู้หนึ่งที่เป็นเศรษฐี อายุ 84 ปี รักษาอุโบสถมา 30 ปี ทอดกฐินเก่งมาก ทอดผ้าป่าเก่ง แต่ตายแล้วเป็นเปรต ไปเที่ยวเข้าเขา เพราะอำนาจโลภะ เอาทรัพย์สมบัติของลูกชายคนโตมาให้คนเล็ก ลูกเขยเล่นการพนันหมด ผลาญหมดก็เสียใจ ถึงแก่กรรมตายไปเป็นเปรต เพราะโยมคนนี้ไม่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อำนาจโลภะ ตายไปก็เป็นเปรต อำนาจโทสะ ตายไปลงนรก อำนาจโมหะ ตายไปต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อาตมาเคยเล่าให้โยมฟังแล้ว สมภารที่จังหวัดสุพรรณบุรี ติดต่อกับจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอุปัชฌาย์พระครูสัญญาบัตร ตายไปแล้ว3 ปี อาตมาไปงานศพนี้ สมัยก่อนนั้นนานแล้ว ตายไปเกิดเป็นวัว วัวนั้นเข้าไปวัดนั้นเรื่อย เจ้าของเลยปล่อยให้อยู่ในวัด นี่เห็นได้ชัด อาตมาได้ชี้แจงกฎแห่งกรรมได้มาพอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ฐานสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกัน ทุกรูปทุกนาม ณ โอกาสบัดนี้เทอญ